เขิบ
เออ
มันเรียกยากมากข้าวเขิบนั่นน่ะสิข้าวเขิบจะหน้าตาเป็นยังไงพักสักครู่เดียวค่ะ
เข้าเขิบอยากเห็น อยากเห็นแล้ว ชื่อก็ยากแล้วหน้าตา
ช่วงสุดยอดร้านคุณภาพกับคาร์เนชั่น
ปราณบุรีไม่ได้มีแค่ทะเลนะครับ เพราะในทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่ยังมีตลาดนัดถนนคนเดินตลาดเก่า สองร้อย ปีอีกด้วยนะครับ
ที่นี่ยังคงบรรยากาศดั้งเดิมไว้ดีมากเลยนะครับคุณชง ทั้งบ้านเรือนและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้านครับ
และอีกจุดที่พลาดไม่ได้ก็คือร้านเครื่องดื่มคุณภาพขวัญใจผู้มาเยือนอย่างร้านโปรดปรานนี่แหละครับ
ร้านน่ารักสมความล่ำลือเลยนะครับคุณแนน
ขอบคุณมากค่ะ ร้านเราจะใช้เสน่ห์ของบ้านเก่าดั้งเดิม แต่งเติมเพื่อให้เป็นร้านเครื่องดื่มนั่งสบาย แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยโปสเตอร์หนังเก่าแล้วก็ของเก่าต่างๆ เพื่อให้เป็นจุดนัดพบและถ่ายรูปเพื่อเก็บความประทับใจกลับไปค่ะ
หนึ่งในความประทับใจต้องเป็นเครื่องดื่มที่เป็นเมนูสร้างสรรค์ด้วยใช่ไหมครับ
ร้านเรามีซีลอนไอซ์ทีค่ะ
ชงชาซีลอนกลิ่นหอมนุ่มด้วยการชงแบบดั้งเดิม และเติมความหวานมันด้วยครีมเทียมข้นหวานที่มีคุณภาพเยี่ยม คนให้เข้ากัน และเติมความหอมมันด้วยนมข้นจืดที่ดีปิดท้าย ทานคู่กับปาท่องโก๋ราดนม สร้างสรรค์เข้ากับบรรยากาศได้ดีจริงๆครับ
เป็นชารสชาติเข้มข้นที่มีกลิ่นหอมโดดเด่นจากการชงด้วยกา หวานมันกลมกล่อมอร่อยลงตัว แถมยังครบมาตรฐาน Carnation Creation by เอฟ แอนด์ เอ็น อย่างนี้ รับ gift set จากนมข้นจืดและครีมเทียมข้นหวานที่มีคุณภาพครับ
อร่อยทั่วไทยกับคาร์เนชั่น